ทีนี้เราจะมีล็อบบี้2อันนะคะ ล็อบบี้ตึก1ล็อบบี้ตึก2สมมุติไว้ว่าเรามีบ้าน2หลังบ้านเลขที่40กับ41นะ แล้วเราจะมีการ์ด2อันนะคะ คือการ์ด master อันนึงที่อยู่ที่ป้อมยามเนาะกับอีกอันนึงคือการ์ดที่เป็นอยู่ที่ออฟฟิศนิติบุคคล โอเค อ่ะเริ่มต้นพี่ออยจะโทรหา สมมติพี่ออยมาถึงพี่ออยจะติดต่อลูกบ้าน คือแค่ไปใกล้เซ็นเซอร์มันก็จะทำให้จอติดเองนะ พี่ออยโทรไปบ้านเลขที่40ติดแล้วเรียบร้อย เขาก็กดรับ พูดคุยปลดล็อกประตูให้พี่ออยเข้ามาจบ ต่อมา พี่ออยจะโทรหาบ้านเลขที่41พอเห็นภาพ กดรับพูดคุยปลดล็อกเรียบร้อย ต่อมาพี่ออยมาอยู่ที่หน้าตึก2พี่ออยจะหาเพื่อนบ้านเลขที่40เรียบร้อยติดกดรับพูดคุยปลดล็อกจบ ต่อมาพี่ออย จะโทรหาเพื่อนบ้านเลขที่41จากตึก2ก็ได้เหมือนกันกดรับพูดคุย เปิดประตู โอเคจบ ต่อมาถ้าสมมุติ พี่ออยเป็นเจ้าของบ้านเลขที่40พี่ออยจะโทรหายาม นี่มันก็จะมาดังที่เครื่องนี้ยามกดรับพูดคุยนะคะ ก็วางหมดธุระวางไป ต่อมาถ้าพี่ออยเป็นเจ้าของบ้านเลขที่41พี่ออยจะโทรหายามพี่ออยก็กด ยามที่ master ก็จะ กดรับ พูดคุยแล้วก็วางไป ต่อมาก็จะมาติดต่อส่วนกลางพี่ออยก็โทรหายามได้ มันก็จะเรียกมาที่โทรศัพท์ยามหลักนี้นะคะโอเคก็รับแล้วก็พูดคุย แต่ถ้าเกิดพี่ออยอยู่หน้าตึก2พี่ออยจะโทรหายาม ก็นี่ก็เหมือนกันก็คือดังมาที่ยามกดรับพูดคุยแล้วก็วางไป ต่อไปถ้าสมมุติพี่ออยเป็นยาม ก็จะโทรไปหา lobby phone
กดตัวล็อบบี้ค่ะ <coughs> แล้วก็กด
กดล็อบบี้
101
1101
ขีด แล้วกดตรงกลางนั่นแหละ
ขีด
แล้วก็1
แล้วก็ 10 กด1เพราะว่าล็อบบี้พี่จะโทรหาล็อบบี้ที่1เนี่ยค่ะก็พูดได้เลยค่ะโอเคแล้วก็วางไป
แล้วกดตรงกลาง
ถ้าพี่ออยจะโทรหาล็อบบี้ที่2พี่ออยก็กดล็อบบี้101กดตรงกลางแล้วก็2
แล้วก็กดตรงกลางอีกที
กดตรงกลางอีกทีนึง
แล้วก็ต่อไป2
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว